สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal นะคะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวแปลงพิเศษราคาดีๆค่ะ ของโครงการภัสสร เทพารักษ์-บางนานะคะ ที่ว่าราคาดีก็เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นเนี่ยฉ่ำสุดๆเลย ส่วนลดพิเศษเนี่ยมูลค่าสูงถึง 600,000 ถึง 900,000 บาทเลยนะ มีหลายแปลง เพราะฉะนั้นส่วนลดก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ยังมีทองคำค่ะ มูลค่าสูงสุดถึง 600,000 บาท เครื่องปรับอากาศก็แถมให้ ไหนจะค่าธรรมเนียมการโอน ไหนจะค่าส่วนกลาง 3 ปีนะคะ โครงการรับผิดชอบจ่ายให้ทั้งหมด และถ้าคุณตัดสินใจเร็วนะ มาจองมาซื้อภายในเดือนมีนาคม 2567 นี้ รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 50,000 บาท เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นที่มาพร้อมกับบ้านหลังนี้ค่ะ ชื่อว่า Poem นะคะ ซึ่งที่ดินมาตรฐานเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ 50 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 133 ตารางเมตร ฟังก์ชันที่ได้คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน มีบริเวณบ้านให้จัดสวนปลูกต้นไม้สวยๆ แล้วก็ตำแหน่ง location ของตัวบ้านเนี่ยไม่ใช่ไก่กานะ อยู่โซนหน้าสวน โอ้ยบรรยากาศเนี่ยดีสุดๆ ตรงนี้นะคะ ราคาปกติ 4,900,000 บาทนะ หากส่วนลดปุ๊บ เหลือแค่ 4,200,000 กับ 20,000 บาทเท่านั้นเอง มาเข้าไปดูในบ้านกัน โอ้นี่แหละค่ะ บรรยากาศภายในบ้านแบบโพเอมนะคะ ของภัสสร เทพารักษ์-บางนา คือพามาดูบ้านตัวอย่างเลย เราจะได้นึกภาพออกเห็นภาพว่า เอ้ย เข้ามาอยู่อาศัยจริงเนี่ย เราจะจัดเฟอร์นิเจอร์จัดวางพื้นที่ใช้ชีวิตยังไง นี่ พื้นที่ชั้นล่างเป็น Open Plan เราก็สามารถจัดเป็นโซน Living นั่งเล่นตรงนี้ รับรองแขกไปในตัวอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านในครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน นี่โต๊ะอาหาร Dining 6 ที่นั่งวางได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ภายในบ้านทั้งหมดนะ ปลอดโปร่ง การรับแสงธรรมชาติ ประตูด้านหน้า หน้าต่างด้านข้าง อันนี้เป็นประตูที่เปิดเชื่อมกับสวนนะคะ หน้าต่างด้านหลังคือรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแหละ บรรยากาศดีๆ แล้วส่วนด้านนี้การใช้ชีวิตก็สะดวกสบาย เพราะว่าจะเตรียมพื้นที่ของห้องครัวไว้ให้ เข้ามาดูค่ะ นี่แหละค่ะห้องครัวของเราขนาด sizing กำลังพอเหมาะนะ ส่วนเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวเนี่ยแล้วแต่เจ้าของบ้านนะคะ ชอบแบบไหนสีไหนจัดได้ตามที่ต้องการ หน้าต่างระบายอากาศแล้วก็ประตูด้านหลังโอ้โห อากาศเนี่ยปลอดโปร่งหรือว่าจะติดพัดลมดูดอากาศเพิ่มเติมก็ได้ แล้วส่วนด้านนี้เราก็สามารถเพิ่มในส่วนของบานเลื่อนกระจกสำหรับปิดกั้นกลิ่นควันที่อาจจะไปรบกวนพื้นที่ส่วนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกัน มาดูต่อค่ะ นี่ด้านนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่าง แต่ว่าก่อนเข้าห้องน้ำนี่ มีห้องเก็บของใต้บันไดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างนี่ ออกแบบดีนะ คือมีทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ที่สามารถแยกกันชัดเจน อาบน้ำได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวแหละ ทีนี้ขึ้นไปดูบนชั้น 2 ค่ะ ว้าว บนชั้น 2 เราเริ่มที่ Master Bedroom เลยค่ะ ห้องกว้างนะ คุณดูสิ จัดเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ส่วนตัวได้แบบสบาย ๆ เลยเตียง king size โต๊ะข้างสองข้าง ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวี รูปแบบตามที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีระเบียง ให้ออกไปรับลมด้านนอกได้ โอ้ บรรยากาศดีทีเดียวแหละ แต่พื้นที่ใช้สอยยังไม่หมด ยังมีอยู่ทางด้านนี้ด้วย นี่ไงส่วนด้านหลังของ Master Bedroom ก็มีพื้นที่ให้คุณทำ Walk-in Closet เป็นห้องแต่งตัวสวยๆ แบบนี้ได้เลย ว้าว ห้องน้ำนี่จัดสัดส่วนไว้ลงตัวนะคะ ใช้งานสะดวก มีโซนแห้ง มีพื้นที่ shower เห็นไหม เป็นสัดส่วนเลยใช้งานได้ดีมาก จาก Master Bedroom เข้ามาใช้ได้เลย หรือว่าจากห้องนอนที่ 2 และ 3 ประตู 2 ทาง มาใช้ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้มาดูห้องนอนที่ 2 ค่ะ โอ้ นี่ไง ไอเดียดีๆ ค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องนอนแต่ละห้องได้อย่างที่เราต้องการเลยนะคะ อย่างบ้านตัวอย่างทำให้ดูว่านี่คือห้องนั่งเล่นส่วนตัวของครอบครัวอยู่ในห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งอยู่โซนด้านหน้า เพราะฉะนั้นหน้าต่างด้านหน้าชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็รวมถึงนี่ ระเบียงด้านข้างค่ะ โอ้ กว้างเลยแหละ สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่น outdoor ได้เลยนะ ระเบียงเขาใหญ่อะ ทีนี้ถึงห้องนอนที่ 3 โอ้ ก็น่ารักนะคะ เห็นไหม เราสามารถวางเตียง 3 ฟุตครึ่ง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เครื่องใช้ส่วนตัวได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งการออกแบบพื้นที่แต่ละห้องเนี่ยสามารถรองรับการอยู่อาศัย มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ไม่ยากเลย พื้นที่ส่วนกลางของโครงการเนี่ยจัดไว้ให้ครบถ้วนสวยๆเลยนะคะ พื้นที่สีเขียวเป็นสวนพักผ่อนเนี่ยมีถึง 2 สวนเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีคลับเฮาส์มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี co-working space ด้วย ตำแหน่ง location ของโครงการก็อยู่ในย่านที่มีการเจริญเติบโตที่สูงมากๆ อยู่บนถนนเทพารักษ์นะคะ บริเวณโดยรอบเนี่ยมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ มีทั้งตลาด หรือว่าจะเป็นตลาด night แบบ night market ก็มีด้วยเหมือนกัน โรงเรียนอนุบาลสำหรับเด็กเล็ก นี่อยู่ในซอยทางเข้าของโครงการเลย อันนี้ดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเดินทาง โอ้ตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อถนนสายหลักได้เยอะมากเลย ออกไปหน้าโครงการก็คือถนนเทพารักษ์ จะทะลุไปบางนาตราดก็ได้ ไปทางด่วนบุรพาวิถีก็ได้ หรือว่าไปวงแหวนกาญจนาภิเษกลงไปทางพระราม2ก็ได้ด้วยเช่นกัน เข้ามาดูค่ะ บ้านเดี่ยวตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลย มีส่วนลดพิเศษทำให้เราสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น ก็คือบ้านเดี่ยวในโครงการตอนนี้นะคะ จ่ายสักประมาณ 4-5 ล้านบาทเท่านั้นเอง ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว ตำแหน่งบ้านดีด้วยนะ โปรโมชั่นเนี่ยอยู่ในโซนหน้าสวนบรรยากาศเนี่ยดีสุดๆ อยากให้เข้ามาเลือกดูค่ะ มีบ้านหลายแบบหลายราคาให้เลือกที่นี่ภัสสร เทพารักษ์-บางนา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ